นี่พามาเบิ่งงัวนะครับ แม่นี่ชื่อแม่ขาว กำลังม่านประมาณ 3-4 เดือน เขาคอกแล้วเพิ่นว่า หูครับหูตัวนี้ ลูบหัวก็ได้สบาย กำลังม่าน ท้องแล้วท้องแล้ว อันนั้นอ้วนอ้วนแน่ ผมกำลังจะปล่อยให้กินหญ้าด้วยครับเด้อ เดือนนี้อีก บรรยากาศตอนนี้ก็ 5:30ครับ 5 โมงแลง 17 นาฬิกา นะฮะเนาะก็ประมาณนะครับ ปล่อยมันกินหญ้าซะก่อน อันนี้แม่เหือนหาวครับเหือนหาว อีซกมก โอ้ย มากระหยอกกันเห่าเท่ๆ อันนี้ท่านตั้งชื่อ หน้าตา รอครับไปหำดำ พวกมันลมแห้งเลย โอ้โห มันขั้นครับมันอยากให้เกา ให้เกาให้ มันเกาให้ได้ใครนี่ โอ้ขี่โอ้ ตูดครับตูด ไอ้หำ สูง สูงอยู่ครับ เอ้ย เดี๋ยวเสียกให้เพิ่นก่อน โอ้ยขาวหอดพุ่นแล้ว ปล่อยเขาคอกนะครับทำแล้วมันหินหลาย ยุ่ง สิเขาคอกน้ำครับ เลยต้องปล่อย บ้านอยู่ใกล้อบต.ครับสนามอบต.กับ หญ้ากับบังปง สงสัยหิวน้ำบ่นี่แม่เหินหาว ปล่อยกินหญ้าที่เก่ามันก็กินหญ้าอยู่มันคำ เดี๋ยวเขาคอกแล้ว เป็นตุ่มครับช่วงนี้ ผมฉีดยาเอาว่าสั่น หญ้าหลาย มันไม่ค่อยกิน นะครับนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไก่โผดมึงมานี่ เอามา เอามาเอามา ไปไปไปเขาจี้เขาจี้อย่าวนอย่าวน อ๋อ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  เคาะเด้อเคาะเด้อ สูงครับสูงผู้นี่ รูปรอแห้ง เหยียบเสือกเขาเว้ยโอ้ย ข้าอย่างวะ โอ้ย บ่ เขาล็อกดีครับ โอ้ย เขาล็อกแห้ง เสือกเขาขามัน <laughs> เหยียบตีนเนี่ย ลงไหม ไป ไปไปไป มีคนสวยมายืนคุ้มพร้อมครับ เคาะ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  โอ้ยหมาของฉันนะฉัน ชื่ออะไรฮะ ชื่อขจี น้ำตรง เอ้ย มัดไว้มัดไว้ โอ้ย นี่ครับข้อครับ ออกจะก็จะประมาณนี้ครับ เอาไปไหม เดี๋ยว สูงครับสูงว่าตัวนี้สูงกว่าผู้เลี้ยงอีก สูงกว่าผู้เลี้ยงครับสูงกว่าผู้เลี้ยงโอ้ <laughs> เหยียบขี้ต้มจ้ำนี่โอ้ขี้ต้มขี้ต้ม ถือใจเพื่อนครับ เบิ่งบรรยากาศในคอกครับ
ตายพวกนี้เดี๋ยวได้
<laughs>
ไม่ยาวกล้องได้หลายได้
อยากกินยาครับอยากกินยาเคยได้กินยาเอ้ยคนนี้2 ปีกว่าครับนี่
ตายที่จะขอมือเห็นเลยเด้
รอครับรอหมอนี่ ถือว่ารอดี นี่แม่เฮินหาวครับสีนอนมองนี่งัวเต็มครับเปียกจุ่ม มาจื้นจุ่มมา อันนี้มาเบิ่งอีกสองหนุ่มครับ หนึ่งสาวครับ สองหนุ่มหนึ่งสาว อันนี้แดงครับเพิกแดงน้อย โอ้ไฟใช่เนาะ อีกตัวหนึ่ง นี่มันใกล้ค่ำแล้วมันบ่เห็นครับมันบ่ชัด เถิกครับตัวนี้ฟู ตามันเป็นไงบุ สอดสายตาแล้วแนมคุณครับคุณ ตัวหนึ่งไก่พ่อ ไก่ตัวนี้มันเข้ามาได้ครับ เปียกเปียก ชื่น ตูดกับตูดตูดเถิก หญ้าครับหญ้าเพิ่นเกี่ยวไว้จะได้มือแล้วจนเหลียงว่าซั่น อยู่แย่งนี่ก็หลายอยู่ครับเขา ทำการนั่ง เอาไว้ทำนี้นะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศครับบรรยากาศ ยามค่ำยามแลงครับ